หลังจากมาที่ dungeon นี้เองยูจินโฮนั้นก็รู้สึกงงเป็นอย่างมากว่าทำไมซองจิวูนั้นถึงสามารถอัญเชิญ summon monster มาได้จำนวนมาก ซองจิวูนั้นก็ได้บอกว่านี่เป็นความสามารถของเขา พวกมันนั้นสามารถโจมตีได้อย่างอิสระ และสามารถจัดการกับ monster ด้วยตัวเองได้ หลังจากนั้นเองครับยูจินโฮนั้นก็ได้มองคริสตัลเวทมนต์นะครับที่ตกเกลื่อนกลาดอยู่บนพื้น ก่อนที่เขานะครับจะเก็บไป โดยที่เขานั้นมีความรู้สึกโกรธเล็กน้อย และในตอนนี้ครับผมภารกิจเคลียร์ dungeon ทั้ง สิบเก้า แห่ง ระหว่างเขากับยูจินโฮนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากการต่อสู้ของทั้งสอง พวกเขานั้นก็ได้มาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเพื่อวางแผนเกี่ยวกับอนาคต ยูจินโฮนั้นจำเป็นที่ต้องทำข้อสอบข้อเขียนเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะรับรองคุณสมบัติในการเป็นผู้นำกิลด์ฮันเตอร์โดยจุดประสงค์ของซองจิวูนั้นก็คือการ up level เท่านั้น เขามองไปที่กุญแจในมือของเขา เขาอาจจะไม่เห็นมันในเวลาอันสั้น แต่กุญแจนี้กำลังจะพาเขาไปยังที่ไหนสักแห่ง ซึ่งยูจินโฮนะครับก็รู้สึกเข้าใจผิด ยูจินโฮนะครับก็เลยบอกไปว่างั้นพี่ชายเขาจะไม่รบกวนคุณแล้ว หลังจากนั้นเองครับผมซองจิวูนั้นก็ได้ถามยูจินโฮไปว่าคุณคิดยังไงกับเขาอย่างนั้นเหรอ ยูจินโฮนะครับก็เลยบอกไปว่าในอดีตนะซองจินวูนั้นเป็นคนที่ไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตเขาเท่านั้น แต่ยังช่วยเหลือคนอื่นด้วย ดังนั้นแล้วก็เขานั้นจึงเป็นน้องชายที่ดีและรู้สึกประทับใจในตัวซองจินวู ดังนั้นแล้วก็ซองจินวูนะครับก็เลยบอกไปว่าในเมื่อยูจินโฮนั้นปฏิบัติต่อเขาเหมือนกับพี่ชาย เขานั้นก็จะปฏิบัติต่อยูจินโฮเหมือนกับน้องชายด้วยเช่นเดียวกัน และยูจินโฮนั้นก็รู้สึกซาบซึ้งจนน้ำตาไหลครับ แล้วก็ได้กอดซองจินวูโดยไม่ลังเล แม้ว่าจะมีเรื่องมากมาย แต่ว่าซองจินวูนั้นก็ชอบน้องชายคนนี้เป็นอย่างมาก ซองจินวูครับได้มาที่ใจกลางเมืองณปราสาทแคสเซิลเวเนีย ตรงหน้าของเขา ตอนนี้ระดับของเขานั้นเพิ่มขึ้น สาม เท่าจากครั้งก่อน น่าจะง่ายกว่าเมื่อครั้งก่อนเป็นอย่างมาก เขานั้นได้มองกุญแจในมือของเขา ซองจินวูครับได้ทำการเปิดประตูปราสาทอสูรนี้ในทันที และทางเดินที่ว่างเปล่านั้นก็ได้ปรากฏขึ้น ในเวลานี้เองระบบนะครับได้แจ้งเตือนว่าต้องรวบรวมวิญญาณอสูร หนึ่งหมื่น ดวง แล้วคุณนั้นจะได้รางวัลที่น่าพอใจ ไม่เพียงแต่จะมีคะแนนรางวัลเท่านั้น แต่ยังสามารถนำคะแนนนั้นไปแลกของในร้านค้าได้อีกด้วย ตราบใดที่ภารกิจเสร็จสิ้นยังมีไอเทมที่ต้องใช้เหรียญทองมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญ อย่างไรเสียก็ตาม ผลตอบแทนของรางวัลนี้ค่อนข้างดี ดังนั้นหลักก็ระดับของงานนั้นจำเป็นที่ต้องยากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ในเวลานี้เองครับ ซองจิวูนั้นก็ได้เดินมาถึงสุดทางเดิน นั่นก็คือซากปรักพังที่ทรุดโทรม โดยที่เขานั้นไม่คาดคิดเลยว่า dungeon นี้อาจจะเป็นหนึ่งในชีวิตจริง โดยที่ dungeon นี้นั้นมันคล้ายกับเมือง F เป็นอย่างมาก ไม่ว่าได้ว่าบางทีเมือง F ทั้งเมืองนั้นอาจจะกลายเป็น dungeon ก็เป็นได้ โดยซองจิวูนะครับได้ออกจากบ้านโดยอ้างว่าเขานั้นจะเดินทางไปใช้ชีวิตข้างนอกประมาณหนึ่งสัปดาห์ เขานั้นต้องกำจัดปีศาจให้ได้อย่างน้อย หนึ่งหมื่น ตัวหรือไม่ ซองจิวูครับได้หยุดพูดจาไร้สาระแล้วก็ได้พุ่งเข้าไปหาเหล่าสัตว์ประหลาดโดยตรง ซึ่งระดับของเขาในปัจจุบันนั้นจัดการสัตว์ประหลาดนั้นค่อนข้างง่าย ปัญหาตอนนี้ก็คือเขานั้นจำเป็นที่ต้องแข่งกับเวลา ความยากแรกเริ่มนั้นก็คือชั้นล่างสุดระดับความยากนั้นยังไม่สูงนัก และในไม่ช้ามันนั้นก็จะถูกกำจัดออกไปหลังจากที่ซองจิวูนั้นทำการต่อสู้ระดับของสัตว์ประหลาดชั้นล่างนั้นเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และระดับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่เอง ซองจิวูนั้นก็เริ่มได้รับค่าประสบการณ์มากขึ้น ในระหว่างการเผชิญหน้าสุดท้าย ตอนนี้นั้นเขาอยู่ไม่ไกลจากระดับ S มากแล้ว และเมื่อเข้าสู่ชั้นที่สองนะครับของปราสาท และเพื่อไปยังชั้นสองนี่เอง ซองจิวูครับได้เรียกหมีขาวของเขานะครับ ซึ่งเขานั้นได้ตั้งชื่อให้มันว่าแทง และกระโดดขึ้นไปบนเงาของหมีขาวนี้ ก่อนที่หมีขาวนะครับจะพาซองจิวูขึ้นไปยังชั้นสอง แล้วก็ปรากฏว่าซองจิวูนั้นได้พบกับสัตว์ประหลาดจำนวนมากต่อหน้าเขา สัตว์ประหลาดนี้พวกมันนั้นคล้ายๆกับมนุษย์เป็นอย่างมาก ก่อนที่พวกมันนะครับจะได้ยินเสียงว่าซองจิวุนมาแล้ว หลังจากพูดจบนะครับทางแทงนั้นก็เริ่มพุ่งเข้าโจมตีใส่สัตว์ประหลาดเหล่านี้ในทันที ในอีกด้านหนึ่งครับนักกิวพยัคฆ์ขาว ตอนนี้ทางประธานเบคนะครับก็กำลังพูดคุยโทรศัพท์กับเพื่อนของเขา โดยที่เขานั้นได้บอกกับเพื่อนของเขาไปว่า เขานั้นได้บอกข่าวใหญ่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดประตูบนเกาะเซจู ซึ่งก็ทำให้ประธานเบคนั้นดูหวาดกลัว เมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ประธานเบคและคนอื่นๆนั้นได้ทำการพิชิตประตู portal ระดับ S บนเกาะเซจู สาม ครั้งแต่ก็ล้มเหลว ในที่สุดจำเป็นที่ต้องละทิ้งเกาะเซจูไป และตอนนี้นั้นกองทัพมดนั้นก็กำลังเคลื่อนไหวอีกครั้ง ประธานเบคและก็คนอื่นๆนั้นเกือบเสียชีวิตในที่นั่นนี่เป็นฝันร้ายที่เขานั้นไม่อาจลืมเลือน หลังจากที่เขารู้ว่าสัตว์วิเศษบนเกาะเซจูนั้นได้เกิดการกลายพันธุ์ทำให้ประธานเบคนั้นรู้สึกหวาดกลัว สัตว์ประหลาดเหล่านี้นั้นกำลังจะพัฒนาขึ้น และมันนั้นก็อาจจะมีปีกและสามารถทำให้พวกมันนั้นบินข้ามทะเลออกมาจากเกาะเซจูได้ และในประเทศแอลจีเรียนี่เองก็ได้พบศพปีศาจมดนะครับที่มีปีกอยู่นอกชายฝั่ง ซึ่งปรากฏว่ามันนั้นมีวิวัฒนาการจนน่าตกใจ ตอนนี้ครับซองจินวูนั้นได้อยู่ในปราสาทอสูร โดยเคลื่อนไหวด้วยความเร็วที่น่าตกใจ เขาได้เรียนรู้ผ่านข้อมูลต่างๆว่าระดับของปีศาจในปราสาทอสูรนี้มาจากโลกที่แตกต่างกัน ที่นี่นั้นมันมีอยู่ทั้งสิ้นร้อยชั้น ก็แปลว่ามันน่าจะต้องมีปีศาจมาจาก หนึ่งร้อยโลก ซองจินวูนั้นผ่านอุปสรรคทั้งหมดในไม่ช้าและมาถึงชั้นที่ ห้าสิบ เขานั้นได้พบกับปีศาจวอลแคน ปีศาจแห่งความโลภ ซองจินวูครับได้ทำการโบกมือและเรียกเหล่านักรบเงาเขานั้นออกมาทำการโจมตีด้วยเวทมนต์จากระยะไกลสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรู ในขณะที่ซอจิวูหายเข้าไปยังท่ามกลางกองทัพ undead ของเขานี่เอง ทหารเงาเขานั้นก็เริ่มทำการโจมตีระยะประชิดกับคู่ต่อสู้ โดยกองทัพ undead ของเขาณตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ซองจิวูนั้นยิ้มเล็กน้อย และรู้สึกเหมือนกับว่าบอสปีศาจตัวนี้นั้นยังไม่ได้ทำอะไรเลยและนั่นก็เขานั้นจึงดำเนินการเตรียมที่จะจัดการกับมัน แต่ซองจิวูนั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากว่าบอสปีศาจตัวนี้นั้นแม้ว่ามันนั้นจะมีร่างกายอ้วนท้วม แต่ว่ามันนั้นก็รวดเร็วเป็นอย่างมาก มันนั้นใช้ค้อนทุบทำทหารเงาของซองจิวูนั้นตายในทันที จากนั้นก็เริ่มกวาดล้างกองทัพ undead ของซองจินวูด้วยความเร็วอันมหาศาลขนาดซองจินวูนั้นแทบจะไม่สามารถทนไหวเลย ซองจินวูกำหมัดแน่น และเขานั้นก็ได้ใช้กำลังหมัดของเขานะครับฟาดไปที่หน้าอ้วนของมัน การชกเพียงครั้งเดียวทำให้มันนั้นกระเด็นไปไกลหลายร้อยเมตร ในเวลาเดียวกันณ dungeon ระดับ A ทางทางตะวันออกของประเทศ M เหล่า hunter ระดับ A นั้นก็ได้มองไปในทิศทางตรงข้ามด้วยความหวาดกลัว ตอนนี้กลุ่ม hunter ระดับ A นั้นได้ถูกกวาดล้างไปหมดแล้ว ด้านหน้าของพวกเขานั้นก็คือ ชายคนหนึ่งที่รูปร่างเหมือนกับสัตว์ประหลาดหน้าตาคล้ายมนุษย์ พลังเวทมนต์ที่ปล่อยออกมาจากชายคนนี้นั้นเกินกว่า dungeon ระดับ A เป็นอย่างมาก เขานั้นได้หันมาทักทายเหล่า hunter แล้วบอกว่าเขาไม่ได้ฆ่าคนพวกนี้ คนพวกนี้เพียงแค่หมดสติไปเท่านั้น และเขานั้นก็ไม่ใช่สัตว์ประหลาด แต่ปรากฏว่าเหมือนกับว่าเหล่า hunter นะครับจะไม่เข้าใจภาษาของเขายิ่งทำให้เหล่า hunter นั้นหวาดกลัว จากนั้นเขาก็ชี้ตัวเองนะครับ และเขานะครับก็ได้ถูกพาไปยังสำนักงาน hunter นะครับของประเทศ M ซึ่งทุกคนนั้นกำลังพยายามที่จะยืนยันตัวตนของเขาอยู่ โดยเขานะครับอ้างว่าเขานั้นเป็น hunter มาจากเกาหลี สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็คือว่าเขาติดอยู่ในประตู portal มาเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว เมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็ปรากฏว่าเขานั้นก็ได้อยู่ในประเทศ M แล้ว และเขาเพียงคนเดียวก็สามารถทำให้เหล่า hunter ระดับ A นั้นถูกกวาดล้างจนน่าตกใจ คนคนนี้นะเป็นสัตว์ประหลาดดังนั้นครับพวกเขาจึงจำเป็นที่ต้องทำการจ้าง hunter ระดับ S จาก guild Scavenger ที่เข้าใจภาษาเกาหลีมา ซึ่งคนที่มาครับนั่นก็คือหวงตงซูนั่นเอง โดยที่หวงตงซูครับได้เข้ามาที่ประเทศเอ็มด้วยความไม่เต็มใจนัก เขานั้นอยากจะจัดการกับซองจินวูด้วยตัวเอง แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือว่า คนที่เขาคิดว่าน่าจะตายในประตู portal เมื่อนานมาแล้ว ในเวลานี้ชายคนนี้นั้นกำลังถูกเขาสอบสวน ซึ่งเขาคนนี้นะครับก็คือ hunter แห่งประเทศเกาหลี ซองอีวอน ตัดภาพมาที่ซองจินวูครับ ซองจินวูดูตกใจว่าแค่เขาต่อยนี้ก็ทำให้มันนั้นกระเด็นไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ คะแนนทักษะของเขาเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นอย่างนั้นเหรอ ปีศาจอ้วนนะครับที่อยู่ในระยะไกลได้มีสีหน้าโกรธเกรี้ยว จากนั้นมันนะครับก็เลยใช้ทักษะคำรามด้วยความโกรธทำให้เกิดคลื่นกระแทกอันมหาศาลทำให้ความสามารถของเขานะครับเพิ่มขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และลดความเจ็บปวด และความเร็วนั้นก็เพิ่มขึ้นด้วย มันนะครับได้พุ่งเข้ามาหาตรงหน้าของซองจิวูในทันที ซองจิวูไม่สามารถหลบหลีกการโจมตีของมันได้ และนะครับซองจิวูจึงเรียกให้ทางไอออนนั้นใช้โล่ของมันนะครับทำการมารับการโจมตีแทน ซองจิวูครับได้หยิบโล่มาและทำการตั้งท่าป้องกัน ค้อนนะครับของทางปีศาจตัวนี้เตรียมที่จะทุบลงมาหาเขา การทุบนะครับทำให้เกิดเสียงดังขนาดมหึมา แล้วก็ได้เกิดคลื่นอันทรงพลังมหาศาล และมันนั้นก็ยังทำให้เกิดคลื่นพลังนะครับลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า โชคดีครับที่ซอนจิวูนั้นยังคงมีความแข็งแกร่ง เขานั้นสามารถยึดเกาะตัวเองเอาไว้ได้ ไม่เช่นนั้นแล้วก็เขานั้นคงจะโยนตัวเองไปท่ามกลางสมรภูมิแล้วสัตว์ประหลาดตัวนี้ครับได้ยกค้อนของมันขึ้นมาอีกครั้ง และซอนจิวูนะครับก็ได้ใช้ช่องว่างนี้หลบการโจมตีได้ และเมื่อเผชิญหน้าการโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซอนจิวูนะครับก็ทำได้เพียงหลบเท่านั้น และมองหาโอกาสในการตอบโต้ ซอนจิวูนั้นได้ตระหนักเลยว่ากริสของเขานั้นแค่ทำให้มันนั้นได้รับบาดเจ็บเท่านั้น และซอนจิวูนะครับก็ตระหนักได้เลยว่าสถานการณ์ของเขานี้ค่อนข้างอันตราย เขาเพียงแค่หยุดการโจมตีของมันได้ชั่วคราวเท่านั้น และตอนนี้เขานั้นไม่มีที่ซ่อน แต่ว่าซอนจิวูครับก็ได้เห็นอาคารจากระยะไกลครับ เขานั้นจึงยิ้มเล็กน้อย และจึงวิ่งไปในทางนั้น ปีศาจตัวนี้ครับวิ่งเร็วเป็นอย่างมากและไล่ตามซอนจิวูไปตลอดทาง และเมื่อเห็นโอกาสมาถึงนะครับ ซอนจิวูนั้นจึงได้ใช้ทักษะการวิ่งนะครับไปที่อาคารนั้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งทางปีศาจตัวนี้ครับก็ได้พบว่ามันนั้นได้เผชิญหน้ากับสิ่งกีดขวางนะครับและไม่สามารถทำอะไรได้จึงได้หยุดกระทันหัน ซอนจิวูนั้นได้ใช้ประโยชน์จากอาคารนี้ครับทำการวิ่งไปบนชั้นล่าง และมันนะครับก็ได้วิ่งตามไป เมื่อเห็นจังหวะเหมาะๆนะครับ ซอนจิวูนั้นจึงได้ใช้ซ่าปากพังนี้ครับทำการทำการพุ่งลงมาครับจากด้านบน แล้วก็ใช้กริสเขานั้นฟันเข้าไปที่ปีศาจตัวนี้ในทันที ก็ปรากฏว่าซอนจิวูครับได้เกิดรอยยิ้มออกมา เมื่อเขานั้นสามารถกำจัดบอสได้จริงๆ ซอนจิวูนั้นมีความได้เปรียบด้านสภาพภูมิประเทศ สามารถกำจัดปีศาจตัวนี้ได้ ซึ่งมันนั้นจัดว่าเป็นบอสระดับต่ำได้สำเร็จ และรางวัลที่เขาได้มานั้นค่อนข้างพอใจและได้รับเศษของต้นไม้โลก วัสดุประกอบเวทมนต์ชั้นยอด ต่างหูราชาปีศาจระดับ เอส เพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่ร่างกาย หินเกตดี้สไปเดอร์ที่สามารถสร้างความเสียหายเวทมนต์ได้ สอง เท่า ยี่สิบ ชิ้น ในเวลานี้เองได้มีหัวปีศาจนะครับหลายตัวนั้นร่วงหล่นลงมากับพื้น และคนที่ตามมานั้นก็คืออีกริสนั่นเองหลังจากนั้นเองครับซอนจิวูนั้นก็ได้บอกไปว่าอีกริสนั้นช่วยหยุดทำสิ่งนี้ได้ไหม ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วก็ จะมีคนทำตามอีกริสเป็นจำนวนมาก หรือก็คือการตัดหัวสัตว์ประหลาดนั่นเองครับผม พอพูดจบนะครับทางไอออนนั้นก็ได้แสดงความยินดีออกมานะครับพร้อมกับเสียงปรบมือ และเหล่า undead ของซอนจิวูครับก็ได้ปรบมือด้วยเช่นเดียวกัน ซอนจิวูครับได้ทักทายพวกมันก่อนที่จะนำหินกรีดนะครับออกมา โดยให้ทางเหล่านักเวทกองทัพ undead ของเขานะครับทำการใช้หินนี้โจมตีไปที่อาคารตรงหน้า ซึ่งเหล่ากองทัพจอมเวทนะครับก็ได้ใช้มันนั้นขว้างไปเป็นเปลวไฟวิเศษนะก็ปรากฏว่ามันสามารถทำลายทั้งอาคารได้ในทันที ซึ่งพลังเวทมนต์นั้นเพิ่มขึ้น สอง เท่า มันนั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่าเป็นอย่างมาก หิน Greedy Spider นี้ไม่เพียงแต่สามารถโอนถ่ายพลังเวทมนต์ได้เท่านั้น แต่พลังการทำลายล้างของมันนั้นช่างบ้ามากๆ ในเวลาเดียวกันนี้เองหวงตงซูนะครับ hunter ระดับ S นั้นก็ได้มาที่ประเทศ M กำลังสอบปากคำซองอีฮวานอยู่ ซึ่งเขาถูกสงสัยว่าเป็นสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายมนุษย์หวงตงซูนั้นพูดด้วยความดูถูก ขอให้ซองอีวานนั้นร่วมมือเขาจะดีกว่า ไม่ว่าคุณนั้นจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ประหลาด หวงตงซูครับได้ถามไปว่าคุณนั้นเคยตายใน dungeon ไหม หรือว่าคุณนั้นเป็นคนที่ตายมาแล้ว และฟื้นคืนชีพขึ้นมา แต่ซองอีวานนะครับก็ได้ปฏิเสธไปทันทีและบอกไปว่าเขานั้นไม่ใช่คนที่ตายหรือได้รับการฟื้นคืนชีพขึ้นมา ซองอีวานครับจึงได้บอกไปว่า คุณรู้จักประตู portal แล้วก็เหล่าสัตว์ประหลาดมากน้อยแค่ไหน แต่ก็ไม่ได้มีการตอบกลับครับได้กล่าวต่อไปว่าประตู portal นั้นเป็นเพียงบทนำของสงครามเท่านั้น พลังของปีศาจนั้นจะทำให้เกิดภัยพิบัติใหญ่หลวงตามมา และเหตุที่เขาตื่นขึ้นมานี้นั้น เพราะว่าเขานั้นเป็นคนที่ถูกเลือกเพื่อป้องกันไม่ให้ภัยพิบัตินี้เกิดขึ้น เขานั้นไม่สามารถอธิบายได้ว่าภัยพิบัตินี้คืออะไร หวงตงซูครับจึงได้เยาะเย้ยและบอกไปว่า เขามาที่นี่เพื่อที่จะป้องกันภัยพิบัติ แต่เขานั้นไม่ได้บอกไปว่าเป็นภัยพิบัติอะไร นี่แกนั้นจะบอกว่าให้เราสู้ด้วยกันดีกว่าสู้คนเดียวอย่างนั้นเหรอ ซองอีวานนะครับจะได้บอกไปว่าตัวเลขจำนวนคนนั้นมันไม่ได้มีนัยสำคัญอะไร เมื่อเผชิญหน้ากับขุมพลังนั้น เป็นขุมพลังที่มีอำนาจไปอย่างมาก คุณนั้นควรจะรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี หวงตงซูนะครับรู้สึกไม่ยินดีที่ได้ยินมัน เหมือนกับว่าทางซองอีวานนั้นกำลังดูถูกเขาอยู่ ความรู้สึกของหวงตงซูณตอนนี้เหมือนกับว่าซองอีวานนั้นทำให้เขานั้นรู้สึกอึดอัด เขานั้นได้มองไปที่ซองอีวานอีกครั้งหนึ่งและปรากฏว่าเหมือนกับว่าซองอีวานนั้นหน้าตาคล้ายซองจินวูเป็นอย่างมาก และหลังจากนั้นเขานั้นก็ได้ตรวจสอบอย่างจริงจัง แล้วก็ปรากฏว่านามสกุลของซองอีวานนั้นน่ะเหมือนกับชื่อของซองจินวูไม่มีผิดเลย และจากนั้นเองครับพอซองอีวานได้ยินชื่อของซองจินวูจากปากของหวงตงซูนั้น ใบหน้าของหวงตงซูนั้นก็ได้ยิ้มกว้างทำให้บรรยากาศนั้นรู้สึกผิดปกติทันใดนั้นรัศมีแห่งการอาฆาตแค้นนะครับก็ได้แผ่ขยายมาจากหวงตงซู แต่ว่าทางออร่าของทางซองอีวานนั้นก็ได้แผ่ขยายออกเช่นเดียวกัน ออร่าของทั้งสองนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ก่อนที่หวงตงซูครับจะกดไปที่ไมโครโฟนอย่างไม่เร่งรีบและแจ้งให้ฝ่ายบริหารทราบว่าบุคคลนี้เป็นคนอันตราย จากนั้นครับหวงตงซูนั้นก็ได้พูดไปว่าเขานั้นเพิ่งกลับมาจากเกาหลี เขารู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของลูกชายของคุณ ฉันรู้ดีว่าลูกชายของคุณนั้นได้เสียชีวิตแล้ว ซองอีวานนั้นได้มองไปด้วยความไม่เชื่อ แต่ว่าหวงตงซูครับก็ได้บอกไปว่าคุณนั้นสามารถไปพูดกับลูกชายของคุณในสวรรค์ได้ จากนั้นซองยูครับก็ได้นำกองทัพเงาของเขากวาดล้างไปตลอดทั้งเส้นทางในปราสาทอสูร ในไม่ช้าครับพวกเขานั้นก็ได้มาถึงชั้นที่ เจ็ดสิบห้า ซองยูครับก็ได้ให้อีกริสแล้วก็ไอออนนั้นนำทหารกองทัพเงาเขานั้นทำการต่อสู้อย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งอีกริสและก็ไอออนนั้นต่อสู้ด้วยกัน พลังของไอออนแล้วก็อีกริสนั้นน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก พวกเขานั้นสามารถบุกการโจมตีได้ตลอดทาง ทิ้งศพไว้มากมาย สิ่งนี้เองครับทำให้บอสแห่งกองทัพแห่งความตายนั้นรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ซอนจิวูนั้นได้ถือกิสในมือของเขา ได้เดินไปหาบอส แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่าบอสตัวนี้นั้นมันนั้นกลัวตาย แต่มันไม่สำคัญครับซองจิวูนั้นได้ทำการสังหารบอสตัวนี้ตายในทันที และหลังจากนั้นเองครับซองจิวูนั้นก็ได้รับชุดเครื่องประดับระดับ S อีกครั้ง ซึ่งเอฟเฟกต์อันนี้นั้นมีพลังเทียบเท่ากับการอัปเกรดถึง ห้า ขั้นเลยทีเดียว ซองจิวูนั้นยังได้รับไอเทมชุดสูทอีกชิ้นหนึ่ง โดยชุดสูทนี้กล่าวโดยสรุปนะครับก็คือว่ามันใช้เพียงการทำลาย monster ระดับบอสตัวอื่นเท่านั้น ในตอนนี้ภารกิจได้สิ้นสุดแล้ว เขานั้นได้มาถึงขีดจำกัด เขานั้นไม่สามารถก้าวต่อไปได้ เขานั้นจึงตัดสินใจที่จะรับรางวัลก่อน เมื่อซองจิวูกดไปที่ร้านค้านะครับ เขานั้นก็ได้พบกับสินค้านับหมื่นล้านชิ้น หลังจากที่คิดดูแล้วครับซองจิวูจึงตัดสินใจที่จะไม่ซื้อนะครับ แต่ว่าระบบนั้นก็แจ้งให้เขานั้นเลือกรายการ ซองจิวูครับจะได้เลือกนะครับเป็นกล่องสุ่มต้องสาปนั่นเอง และซองจิวูนะครับก็เลยจำได้ว่าก่อนหน้านี้เขานั้นเคยซื้อมาแล้ว สามารถเลือกได้ระหว่างกล่องสุ่มต้องสาปกับกล่องสุ่มอวยพร ครั้งที่แล้วเขานั้นได้รับกุญแจเข้าสู่ปราสาทอสูรจากกล่องสุ่มอวยพร ดังนั้นครับครั้งนี้เขานั้นจึงสงสัยมากขึ้น ถ้าหากเขาเลือกกล่องสุ่มต้องสาปแล้วแล้วก็มันจะเป็นกุญแจอีกครั้งหรือไม่ และซองจินวูก็ได้รับกุญแจอีกครั้งจริงๆด้วยครับ หลังจากนั้นซองจินวูครับจะได้เก็บมันไปที่คลังอุปกรณ์ของเขา ซึ่งกุญแจที่เขาได้รับมาในครั้งนี้นั้นมันนั้นไม่มีข้อมูลใดๆเลย หลังจากนั้นเองครับซองจินวูนั้นก็ได้รับค่าคะแนนสะสมทั้งสิ้น ยี่สิบ คะแนน ซึ่งมันจะบวกเข้าไปยังค่าสติปัญญาของเขา และเขานั้นจะได้เรียนรู้วิธีสร้างน้ำแห่งชีวิตขึ้นมานะครับตัดภาพมาที่อีกด้านหนึ่ง ตอนนี้นะครับได้เกิดเพลิงไหม้ในอาคารในบริเวณตะวันออกของประเทศเอ็มซึ่งนักดับเพลิงนะครับก็พยายามดับเพลิงนี้อย่างสิ้นหวัง ปรากฏว่าตอนนี้ครับหงตงสู่แล้วก็ทางฮันเตอร์ระดับ S ซองอีวานั้นเริ่มต่อสู้กัน ผู้บริหารระดับสูงนั้นดูไม่เชื่อฮันเตอร์ระดับ S นั้นน่ากลัวขนาดนี้เชียวเหรือสิ่งที่ยากจะยอมรับก็คือว่าฮันเตอร์ระดับ S หงตงซูนั้นได้พ่ายแพ้ให้แก่ซองอีวาน อาจกล่าวได้เลยว่าหวงตงซูนั้นอยู่ในคนละระดับกับซองอีวาน หลังจากที่ออกมาจากปราสาทอสูรเขานั้นก็ได้กลับมาที่โรงพยาบาลเพื่อเยี่ยมแม่ เขานะครับได้มองดูแม่ที่นอนอยู่บนเตียง เธอนั้นรู้สึกเศร้าใจอย่างบอกไม่ถูก จากนั้นครับซองจิวูนั้นก็ได้ดูพิมพ์เขียวในการสร้างน้ำแห่งชีวิตขึ้นมา น้ำแห่งชีวิตนั้นสามารถรักษาอาการทุกอย่างได้ และมันและมันเป็นสิ่งที่เขานั้นควรที่จะรักษาแม่ให้หายจากโรคโดยเร็ว แต่การสร้างน้ำแห่งชีวิตนี้จะเป็นที่ต้องใช้วัตถุครับจากทั้งสามโลก ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือน้ำพุที่มีเศษชิ้นส่วนของการฟื้นคืนชีวิต และเลือดของปีศาจบริสุทธิ์ ซึ่งตอนนี้ครับเขานั้นได้รับมาทั้งสองอันแล้ว ขาดแต่อย่างสุดท้ายนะครับก็คือมือของบอสระดับสูงสุดของปราสาทอสูร กล่าวอีกในอย่างหนึ่งก็คือว่าซองจิวูนั้นจำเป็นที่ต้องพิชิตปราสาทอสูรให้ได้ และสามารถรวบรวมวัสดุทั้งหมดในการสร้างน้ำแห่งชีวิต และจะทำให้แม่ของเขานั้นฟื้นคืนชีพ หลังจากนั้นเองครับซองจิวูนั้นก็ได้ออกจากโรงพยาบาลและไปที่สมาคมฮันเตอร์เพื่อที่จะทำการทดสอบการวัดระดับครั้งที่สอง